มาแล้ว ฟ้าทางไหน
ทางนี้ทางนี้ เปิดตาไอ้เปิดสองทางได้ไหมครับ
อุ้ยอยู่หน้าเกินไปจังเลย
โอ๊ย บีอุ้ยขอ sorry sorry บีเอ็มเอ็มขอโทษขอโทษ
อยู่นี่
มา ประชุมโดยไม่ได้นัดหมายอีกแล้ว
ฮะขอโทษนะขอโทษนะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงหนูเนี่ย
อ๋อ
พี่ซัน ยังไงไปกินข้าวใช่ไหม จะไปกินข้าวใช่ไหม
แชร์ลงในกองทัพไปหน่อย
พี่ซัน งั้นขออาบน้ำก่อนได้ไหม ตึงหัว ตึงเปี้ย ยังไง
<coughs> ไม่ไม่มีอะไร
เชียร์ใครคืนนี้
เสียพี่ฟ้าหนูพี่ฟ้าตั้งใจอยู่แล้วหนูไม่
ตำนานเจ็ดกระป๋อง คิดถึงตัวเองตอนสองปีที่แล้ว
หนูก็คิดถึงเหมือนกัน
อ้าปากดิ ง่วงมากวันนี้ไม่รู้เป็นไร ลุควันนี้ชอบปะ
ชอบหล่อมาก
ยังหล่ออีกเหรอ ไปเที่ยวไหนกันวะเนี่ยวันนี้
พักผ่อนค่ะ
ฮะ
พักผ่อน
พักผ่อนมันไม่เหมือนกัน
จริงปะเนี่ย
จริงพักผ่อนบ้างเถอะพัก
อันนี้ใครอยู่ภูเก็ตบ้างคะ
นี่ไงภูเก็ต
คนคนคนภูเก็ต
ค่ะเป็นคนต่างชาติ
ชาติอะไร
อ่าเมียนมาค่ะ
อ๋อเหรอคะ เมียนมาก็คือ พม่าปะคะ
พม่าค่ะ
ไปดี
ไม่ใช่
อันนั้นลาว
เรา
อันนั้นมิงกะลาบา
สบายดีเรา
สบายดีเป็นเป็นลาวนะพี่ฟ้า
เมงกะลาบา
ติดตามพี่ฟ้ามาสองปีแล้วเพิ่งจะมาเจอครั้งแรกค่ะเนี่ย
ตัวจริงเป็นไงคะ
สวยมากมาก สายจะขา
ดี
พรุ่งนี้อ่าชิบะค่ะพรุ่งนี้คอนเสิร์ต
อะไร คุยกับปลาสวาย
ไม่มี
น่ารักออก
ซ้อมกี่โมงแม่ปลาสว่าง
เขานัดบ่าย แต่ว่าอาจจะมีขยับขยื่น น่าจะ บ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้
อันนี้อันนี้
อยากถามไปเล่นถ้าสมมติว่า พี่ฟ้าแบบไม่ได้พูดอะไรแล้วก็นั่งนิ่งๆอย่างเงี้ย
ก็นั่งนิ่งได้ดัง
ไอ้มันไม่มีคนชวนคุยอ่ะ
ได้
ได้เอาเลย
แค่นี้ก็จะตายเลย
ชวนคุยได้
inter fan กลับไปยังคะ Hello เห็นแวบๆอยู่ประมาณสองสามคน
นั่งจ้องตาไปเลยนะคะท้องไปข้างหนึ่ง
มีอีกปะ
เจมเดอะเฟนเจม
คอนเสิร์ตช่วยร้องเพลงด้วยนะ
ได้ครับ
มีเพลงเต้นไหมพี่ฟ้า
โอ้โหเต้นเยอะแต่ว่าเพลงใหม่หมดเลยไม่มีเวลาซ้อมเลย ฝากทุกคน ถ้ายื่นไปก็คือช่วยร้องด้วยแล้วกัน
ได้ฮะ
โยนไม้ใส่พี่ขวัญเลย
โอ้ยร้องได้อยู่แล้ว ยุคเก้าศูนย์ร้องได้หมด
อุ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อุ้ยพรุ่งนี้มีแต่เพลงใหม่
กลับมาหรือยังคะกลับมาหรือยัง
ๆช่องสาม
กลับมาหรือยัง
มันถามได้เลยเหรอ หรือยังไง
โอเคโอเค sorry
โอเค ลืมชวนไว้ละ
แบบมันมันมันเตือนแบบมันเตือน
ทำไมอ่ะ
มีคนบนไว้เยอะ เพลงคู่
ว่า
แค่ร้องเพลงนั้นเขาจะโอนเข้าบ้าน
โอนเลยค่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยฟ้าหนูบนมาสั่งแล้ว หนูบนไว้ผมยาวต้อง ไว้ผมยาวหกเดือน
เพราะแบบเพลงมันมีอิทธิพลกับ ผมเราขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูบนเล่นๆแต่ที่มันเอา
เตรียม
พรุ่งนี้พี่ยินโชว์เพลงใหม่เหรอะคะ
อะไรนะคะ
เพลงเพลงใหม่ เพลงใหม่
อ๋อไม่ไม่
final ไม่ใช่เหรอ
Final ไม่ได้โชว์ ไม่ได้โชว์แบบเต็มที่
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงเหมือนกันแต่ว่าอัดแล้วเรียบร้อย แต่ยังไม่มี เอ็ม วี น่าจะปล่อยแค่อะไรเฉย
พี่ฟ้าฝากคอมเมนต์แบบว่าจะเลิกโหลด คอมเมนต์
อย่าเลิกอย่าเลิกค่ะมันไม่มีผลต่อใจหนู
ไม่ได้กินปวดท้องปวดท้องด้วยปวดหัวด้วยในเวลาเดียวกันตอนนี้
ก็บอกว่า เลิกเลิกเก็บได้ยัง
ไม่ได้เก๊กเนาะคนมันหน้าตาดี
มันเป็นธรรมชาติปะ
ใช่เหรอ
เหนื่อยกันบ้างไหมเนี่ยถามจริงๆไม่
ไม่ค่ะ
ข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาเหนื่อย
แค่พี่ฟ้าให้เรายิ้มง่าย
สมมติว่ากลับไปแล้วใช่ไหมคะเราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่
วันที่ยี่สิบห้าค่ะแฉ
กี่โมง
สาม
แฉสามทุ่มค่ะ
อะ
ไปของ
อ๋อ
มาดามหลุย
ได้แล้วค่ะได้แล้วแล้วก็
ทีป๊อปที่สามสิบปะ
ใช่สามสิบ
สามสิบ
มีสามสิบรอบ
ทีป๊อป
รอบเอ
ร่อบรอบแปดร้อยบาท
อ ชุดชุดอะไรนะคะชุดประจำจังหวัด ไหม
อืมประจำชาติดิ ลืม
ใช่ใช่ใช่ อ้าวมันไม่ได้เรียกชุดประจำจังหวัดเหรอ
ใครมงปีนี้
พี่ฟ้ามง
ไม่ใช่พี่ฟ้า ปีนี้
เพราะว่าพี่ฟ้าถาม พอพี่ฟ้าไม่มา
เพราะเราถามไงถ้าเป็นคนอื่นถามแล้วบอก
เออ พอน้องๆมาไม่สนใจพี่ฟ้าแล้ว
ไปจิกพี่ฟ้าค่ะต้องพี่ฟ้าเท่านั้น
วันนี้พี่ฟ้า
กัน
เลือกใครมงขวัญใจคะ
จริงๆจะให้ตอบสามคนเลือกไม่ได้จะ top สามจะให้ตอบอีกรอบนึง แต่ว่าเขา เขาเขาเคาะมาแล้วก็เลยเอาเสียงเพราะเขาเขาอันนี้เราก็เลยแบบไม่ได้ตอนแรกพี่ฟ้ากับบอสจะให้ตอบกันอีกรอบนึง เลือกยากเพราะว่าตอบดีกันคนละแบบอะไรเงี้ย ตอนแรกจะถามว่า ถ้าให้เลือกระหว่างมงขวัญใจภูเก็ต กับมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์จะเลือกอะไร
อืม
ยากนะ
มันต้องเลือกอ่ะ
ยากนะ
เพราะอะไร
เต็มเลย
เลือกสองมง
แต่ถ้าเป็นหนูก็ต้องเลือกมงใหญ่ปะ
ถ้าเป็นพี่ฟ้าพี่ฟ้าเรื่องอะไร
ก็มงใหญ่
สิบแปดโมง
พี่ฟ้าจะเลือกปัจจุบันก่อน
คือตั้งคุณน้าสวดมนต์เลย
อุ้ย
ร้อย
เพราะ
เพราะอะไร
ปัจจุบันมันสำคัญกว่า
อนา
ปัจจุบันมันก็ส่ง
ง่วงเนี่ย
ส่งต่อถึงอนาคตไง
ผลถึงอนาคต
เรามงมิสแกรนด์ขวัญใจภูเก็ตได้นั่นก็แปลว่าเรามีศักยภาพมากพอที่จะเป็นมงใหญ่
ใช่แล้ว
ค่ะ
นี่คนมง
จริงค่ะ
มาคุยสิบโมง
แต่อยากรู้ว่าน้องๆจะตอบว่าอะไร
ไม่
จะได้
เดี๋ยวถามหรือเปล่า ไปถามก็อีกแล้ว
หนูเสียดายจังหวัดพังงา
ฮะ
พังงา
เตี๋ยวอร่อยมากที่ซื้อเส้นผิด
หยก
จะได้
เสียดายพังงา
หยกพรรณิกา
ค่ะ
บะหมี่
รอนะพังงา
รอ
ตอนเป็น
นายพราน
แต่งตัวมาดแมนถึงบ้านดาราโก
พัน
พรานบุญ
พันบุญ รอรอ
อืม ไม่เดี๋ยว
โดนตกหรือยัง
หึ
ยัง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 
เอ้ยโอ้โหรีบคนแรกเลยนะ
คนนี้แหละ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 
เออเดี๋ยว
ไม่ไม่บอกไปก่อน
อ่า หนีไม่หยุด
<laughs> เป็นอะไรอ่ะพี่ยิงคิดอะไรในหัวเนี่ย
ของปลาสวาย ปลาสวาย
ได้ แค่คิดว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าถ้าไม่พูดไม่ชวนคุยอ่ะมันมันแบบต่างฝ่ายต่างเงียบไง
ก็มองหน้าก็พอ
ตอนชอบไปปลาสอง
ไอ้ค่ะมันเส้นตื้นด้วยเลยมันหยุดยาก
ตัวใหญ่ปลาโลมา ไป
อิงอยากดูคลิปเมื่อเช้าอีกรอบนึงได้ไหม
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
พี่ฟ้าเหนื่อยแล้วตอนนี้
ฮะ มันจะอ้วกแบบ
ขอร้องนะอย่ามาข้างหน้า
ไมเกรน ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยมั้ง
ผมมัน
อันนี้น่ากลัวปะ
ไม่ค่ะ
ไม่น่ารักค่ะเรียกคัดน่ารัก
แต่ว่าตอนพี่อิงหน้านิ่งก็ก็ก็แอบน่ากลัวอยู่ค่ะหมายถึงว่าหน้าดุ
เตี๋ยวอร่อยมาก
ไม่คุยไม่รู้จะคุยยังไงแล้วทุกคนไม่มีอะไรพูด
ตอนที่ไม่ยิ้ม
ทอด
หน้านิ่งเหรอเป็นคนหน้าดุใช่ไหม
มันร้อนๆปะ
ชอบชอบคนดุดุ ชอบ
ดุดุ ดูแบบไหนคะ
จะหลับแล้ว
เนี่ยตลกได้ป้าเราถ่ายสวย
เหรอ
มีปัญหาเหรอครับ
นอนไหนกันเนี่ยไปนอนไหนกันนอนที่นี่ปะ
แถว แถวแถวนี้
แถวแถว
แถวแถวรอบๆเนี่ยที่นี่มันแพง
ม่วงไปไหนแล้ว
ไม่เชื่อหรอกแฟนคลับพี่ฟ้ารวยจะตาย
โอ้โห
ไม่ต้องทำงานก็มีเงิน
โอ้โหทำค่ะทำ มาพูมาก็ยังทำอยู่ค่ะ
เน้นใช้ชีวิต
โอ้โห
พูดซะว่าชีวิตไม่มีอะไรเลยตอนนี้ใช้ชีวิตไปวัน
แล้วขาดแคลนแต่นี่ขาดแฟน
เอ้ย
ได้ได้ได้ชอบอ่ะจังหวะ ต้องมองก่อนไม่ใช่เลยไม่ได้ใส่อะไรข้างใน
อุ้ย แกไม่ต้องบอกทุกอย่างก็ได้
ๆร้อนไหมถอดได้นะ
ทะลึ่งว่ะ สงกรานต์นะอย่าลืมนะจองตั๋วแล้วนะ สิบเอ็ดกับสิบห้านะ
โอ้โห
สิบห้ายังได้ไปใช่ไหมคะ
ได้ไป
แต่ไปเถอะค่ะหนูจองบ้านไปแล้ว
ไปไปไป
แต่ขึ้นห้องแล้วนะ
อู้เยอะอยู่ค่ะ คอนเสิร์ตเลยอ่ะสิบเพลง
แล้ว
สิบเอ็ดก็มีร้องเพลง
ไปสิบห้ากลับสิบหก
ใช่
ไปสิบสี่
ลองทั้งหมดสองร้อย
กับสิบ
สิบหก
ใช่สุกแล้ว
สิบเอ็ดก็มีร้องเพลง
ไม่ว่างอะดิ
ไปไหนนะพี่ขวัญ
ไม่ว่างเขาบอกว่าเราไม่ต้องทำงานเราก็รวย
สิบเอ็ดไม่ว่าง
ต้องไปนะทุกคนสิบเอ็ดอ่ะมันงานใหญ่
เดือนหน้า เมษา อุ้ย
อุ้ยชาไทยดีคุณก็สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
อีกเดือนเดียวก็ได้ดูบางกอกคณิกาแล้วดิ
ใช
ส่วัสดีแอดมินไม่ทราบว่าเป็นแอดมินหรือ
สักที
สวัสดีค่ะ
สักที
มีอยู่นะคะ
ฮะ
ไม่อย่าไม่พูดถึงเรื่องนั้น
เขาก็เน็ตคุณขา
คุณนาร้องไห้เลย
เตรียมตัว cover เป็นแม่กุหลาบกันด้วยนะ หรือ cover เป็นปลาสวาย
เราเป็นปลาสวายพี่ฟ้าเป็นขนมปังอะ อยากดูขนมปังได้ไหมอะ
ไม่ได้รู้สิ จริงๆอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องให้ดูก็ได้ค่ะ ไม่ต้องให้ดูก็ได้ ไม่ต้องให้ดูก็ได้ เกรงใจ
พี่ฟ้าเป็นขอนแก่น
ใจหายแวบ
พี่หายแล้ว
พี่ฟ้าไม่น่า
ใจแตกแล้วนะ
ขำ react เมื่อกี้ ไม่ได้รูดไม่ได้รูดจริง
ต้องให้ดูก็ได้
ไม่ต้องเปิด
แกไม่ต้องให้เราดูทุกอย่างก็ได้
ไม่อยากดูจริงนะ
อืม
ตาแข็งใช่ละ
อืม
เรียกรถโรงพยาบาลดิ
ไปเที่ยวคืนเดียวเข็ดเลยอะ
เข็ดหน่อยค่ะ
คือไปทำ
เข็ดหน่อย เข็ดหน่อยค่ะ
ทำอะไรไม่น่ารักปะ
มา
คือรู้แต่ว่าตอนเดินออกมาจากร้านเหมือนเหมือนไม่มีวิญญาณ แต่วันนั้นก็คือเมากันหมด ใครเครียดใครเครียดรู้สึกเครียดกว่าเดิม พี่ท็อปอะอ๋อ ใครจะคุยอะไรไหมเดี๋ยวมาจะไปละ
อย่ากอคิดแป๊บนึง
พี่ยังหิว
นั่งก่อนนั่งก่อนแป๊บนึง
หิวไหมคะ ไม่หิว
ด้วยแต่ว่าปวดหัว
มากกว่า
ในเวลาเดียวกัน
เอายาไหมคะ
ว่า
โอเค
ไม่ต้องเจอพ่อกับแม่แหละ ต้องเจอพี่ฟ้า
บ้านไม่ได้กลับห้าปีแล้วมั้ง
รดน้ำดำหัวพี่ฟ้า
พรุ่งนี้ยังจะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหมคะ กินก๋วยเตี๋ยวมากี่มื้อแล้ว ตั้งแต่มาภูเก็ต
อร่อยด้วย
คุณบอกคิด
เจ้าเดิม มีอะไรอีกไหมฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กินขา
คิดก่อนไปแป๊บนึงพี่ฟ้า นอนไปก่อนอะไรก่อน สักห้านาทีได้ไหมล่ะมองหน้าห้านาทีกำลังใจ
จะหลับแล้ว
ไม่เงียบจังเหรอเนี่ย ฮะ ไม่เงียบจังเหรอ ไข่ แก
ก็ไม่เคยกล้าคุย
แม่อ่านเม้นชาไทยอะไรบ้างอะชาไทยพิมพ์มาใหม่ที่มันมองแต่หน้าพี่ฟ้าไงไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย
อุ้ยหนูบังใครไหมคะ ขอโทษที
แอดมินชาไทยเขาคอมเมนต์
หรือว่าแก้ว
ไหนพิมพ์มาใหม่คุณพี่พิมพ์มาใหม่ดิ
มีกิจกรรมตอนบ่ายตลอดตอนเที่ยงตอนบ่ายตอน
บิกินี่ไม่ได้เห็นแล้วมั้ง
เปิดแฟลชได้เหรอ
พิมพ์มาใหม่
ไม่ไม่ไม่แซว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  ไม่เหมือนปลาสวายจริงๆนะเมื่อกี้แซวแล้วหันไปมอง
ดีนะไม่ได้มอง
อ๋อเป็น
ใครเป็นคนคิดอะคำว่าปลาสวายอะ
อ๋อ
ก็พี่ฟ้านั่นแหละ
อ่าชื่ออะไรนะ
เริ่ม
ชาชา
ชอบแบบ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
เขาเรียกในคลิป
เขาชื่ออะไรนะเจ้าของไม่ไม่เจ้าของชื่ออะไร อ๋อพี่อาร์ตพี่อาร์ตสวัสดีค่ะ มาเจ้าของแบรนด์ก็มาพี่อาร์ตเขาเข้ามาดูพี่ฟ้า
เอ่อ
ลูกคุณยิ่งยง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  สวัสดีค่ะเออ
พรีเซนเตอร์ยังได้อยู่นะบอก
เออพรีเซนเตอร์ได้อยู่นะ
เย้
ชาไทย
อ้อนหน่อยค่ะอ้อนหน่อยค่ะ
จะอ้วกเนี่ยตอนนี้
เฮ้ยพี่ฟ้า
จะอะอ้วก
ไปไป
อิงอาร์ตอิงอาร์ต
เออ
พรีเซนเตอร์ต้องได้เลยนะคะโอเคไหมอ่ะ
มีเหมือนกัน
พี่ฟ้ายังไม่มีนะชา ชาไทย
มีมีชาเหมือนกัน ขาดอะไร พรีเซนเตอร์ขาดอะไร
ก็ชาไทยเนี่ยค่ะทีเนี่ยเขาอยู่เนี่ยบอกเขา สวัสดีนะคะ พี่ฟ้าพร้อมมากเลยพร้อมชงทั้งวันเลยอะ
ไปละสมองสมองตอนนี้
ไปไปไปพักไหม
ขึ้นไปพัก
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สี่ห้าทุ่มยี่สิบแปด
เที่ยงคืนแล้วเหรอ กลับบ้านกันดีๆนะทุกคนรู้ว่า
กลับบ้านเลยไม่ไม่กล้า
จะไปกินข้าว
ไปกินข้าวที่ไหน ไปกินข้าวที่ไหนกัน
พี่อาร์ตฝากพี่ฟ้าด้วยนะ
ไปกินอะไรแล้วอร่อยบ้างแนะนำเลยดิ
หมูทะ หมูทะ
อร่อยมาก
หมูทะค่ะพี่อิงหมูทะ
ไม่ไกลจากตรงนี้
หมูทะหมูทะ
ไม่รู้ว่าร้านเดียวกันไหม
หนูไปกินวาสนามาแต่วันนี้มันไม่เปิดอะ
หมูอร่อยมาก
แต่ว่าอันนี้มันปิด
อร่อยมาก
แชมป์
มาม่า
อ๋อ
ไม่บอกใครว่าเขาจะ
เบอร์เบอร์ตอนนี้
พี่อิงได้กินปลาหมึกไหมอะ
มานี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
มาชอบกินหมูกรอบไง แต่พรุ่งนี้ได้กิน อร่อยมาก
ชอบกินหมูแล้วก็ชอบกินหมูด้วย
อุ้ย
น่ากลัวว่ะ
ไข่บอล
จะชอบกินเราปะล่ะ
หรออุ้ยซูเวอร์
เอาไว้
มีโพเกียม
พี่อาร์ตยังอยู่ไหมพี่อาร์ต
เออคิดเหมือนกันตอนนี้ว่าต้องไปตัดแว่นแล้วป่ะดูแบบว่า
ไม่ได้เจอนะพี่อาร์ตนะเดี๋ยวหนูขอโฟกัสหน้าพี่ฟ้าก่อน
ใช่ ไม่งั้นก็ไปวัดไปวัดสายตา
เคยไปวัดเขาบอกว่ามันเอียง
เอานึกว่าเอาปิ่นโต
อ๋อหนูก็เอียง
แต่
ไป
เหมือนกัน
ว่าไม่ได้สั้น
เหรอ
ก็ไม่สั้นนะ
อะไรอ่ะ
แต่ว่า
อ๋อ
ก็แหมสินเสมอกันเลยเนี่ย สาบานว่าไม่คิด
นิดหน่อยนิดหน่อย
เอ่อขอนแก่นต้องการ
อะไรนะ
นิดหน่อย
อะไรบอกได้จ้า พี่อาร์ตบอกว่าพี่พี่อาร์ตพี่อาร์ตบอกว่า
โอ้โห กดไปสองร้อยแล้วมั้งน่ะ
พี่ฟ้าเอาอย่างเดียวคือมะม่วงมะม่วงเปรี้ยว พี่อาร์ตมะม่วงเปรี้ยวอย่างเดียว
ไงดีอะจะไปกินข้าวที่ไหน
เอา เอาที่ตัวเองไหวอะค่ะพี่อิง
ฟ้าไป
ต้องไปอาบน้ำก่อน
ไปแกะผมก่อนไหมเผื่อจะดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้เขาปวดหัว
อะไรก็บอกได้อ๋อ
เขาถามว่าถามว่า
สำหรับแฟนคลับต้องการอะไรบอกได้ได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่อาขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ด้วยไหมคะ ติ่มซำ ชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะฮะเก๋าขนม
แต่จะพูดอะไรลืมอีกแล้วอ่ะ
ใครเศร้าสุด
แก
อย่าไป
อ๋อพรุ่งนี้เขาให้ไปกี่โมงคะ
นะ
แรกบัตรสาม ไปสาม รับบัตร
ใคร
เอ้า
เขานัดซ้อมบ่ายสอง
ไม่ใช่สิบโมงเหรอ
พี่พี่ซันพรุ่งนี้เขานัดซ้อมกี่โมง
สิบโมง
ฮะ
พรุ่งนี้นัดซ้อมกี่โมง
สิบ
อ่านัดเดียว ที่จริงกูมานั่งรออยู่บ่ายโมงโอ้ นี่ที่ไหนไม่มีใครมาหานะเจอมาไม่มีแฟนคลับนะ โอ้ยที่จริงไม่นั่งมานั่งเฝ้าโรงแรมอยู่ตั้งแต่บ่ายโมงนู่น ไม่เจอใครเนาะ นี่เนี่ย
จบแล้ว ความน่าเชื่อถือแล้ว
ไม่น่าเชื่อถือไม่น่าถามเลยนะ
สิบโมง แสดงว่าคอนเสิร์ตเริ่มเร็ว
ใช่ค่ะ
แน่เลย
ทุ่ม
มีรัน
ไม่รู้อ่ะ
ต้องถามแฟนคลับแล้วอะไรนะคะ
แล้วมีถ่ายรูปด้วย
ซาวเช็ค
ใช่มีถ่ายรูปด้วย
มีถ่ายรูปด้วยอ่ะ
เปิดคอนเสิร์ต
การ
มี
การ์ดทอง
ด้วยเหรอหมายถึงว่าทุกคนได้เข้าไปดูรอบรันทัวร์
บัตร วี ไอ พี
บัตรสองพันก็มีแรนดอมสองพันก็สุ่ม
อ๋อเหรอ
เขาเรียกว่าแรนดอม
มีพรุ่งนี้มีถ่ายรูปมีดันทูแล้วก็ของ
ละถ่ายรูปร้อยคนที่ได้การ์ด
ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าแอปไหนวะ
ใช่ค่ะ
เวลาจะอวดตัวนี้สิ
เนี่ย
แล้วตอนนี้เดี๋ยวต้องไปเลือกเพลงที่จะรัน
ไปพักไหมคะ
เออโชคไข่อ่ะ
อุ้ย
อุ้ยพี่ฟ้ามันแดง
จับทัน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  พี่ได้ลูกขาย จับจับจับ
พี่อิงเราพรุ่งนี้เรา
เสร็จเสร็จทั้งหมดน่าจะประมาณ
เบสอวดดูเบส
พี่แจมขอบขอบคุณครับ
สิบ สิบห้าสิบหกได้
โอ้โห
ฟ้าอยากได้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฟ้าคนเดียวนะ
ได้แต่เขาจะกินไหม
ทำผัดประชำ
เอ่อแป๊บ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะอีกแล้วอ่ะพูดสิ
แป๊บนึง
มีไลน์ไหม
ไม่มีไม่มีเอาขอได้ไหมล่ะ
หมายถึงว่ามีอะไรอีกไหมมีไลน์ไหม
อ๋อ
ขอได้ไหม
ไปนอนไหมคะ
อยากได้ไลน์พี่ฟ้ามากเลยอะ เป็นไร
เอางั้นเลยเหรอ พูดได้เหรอ ไปแล้วนะ
ไปนอนเถอะค่ะ
พี่ฟ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอะไรให้ให้โรงแรม
ไม่เบื่อเจอกันเกือบทุกวันเลย
ไม่เบื่อ
เช้ากลางวันเย็น
เออพอเราไม่มาก็คิดถึงเราหาตามหาบ่นหาไม่มามาเออมากันเยอะ
ไม่
เหงาเหงาเบื่อขี้เหงา
ๆเออ
เป็นคนขี้เหงา
ถามว่าเบื่อไหมมันมันมาแล้วถามหาบ่นบ่นมากันเยอะๆนะมาเจอกัน
ทะลึ่งว่ะ บนข้างล่างเลยเดี๋ยวไปหมด
พี่ฟ้าอยากเข้ามาพี่ฟ้าอยากเข้ามานะ พี่ฟ้าอยากเข้ามา
โอ้ยเหน็บกิน
พี่ฟ้าพี่ฟ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอะไรให้ที่โรงแรมนะตอนเลิกงานมาอะไรอ่ะมาอะไรร้องเพลงอ่ะ
ต้องให้ที่งานเหรอ
เขาไม่ให้ที่งานเขาไม่ให้บนเวที
ต้องให้ต้องให้หลังจบไปแล้วอ่ะ
เออหลังจบงานอ่ะเพิ่งให้ที่โรงแรมน่าจะสะดวกกว่า
จะได้
ที่ไหนนะ
ถ่ายรูป
ให้แค่ห้าพัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้ตอนไหนนะพรุ่งนี้
ไม่งานเลยเผื่อได้แบบ
ถ่ายรูปสวยๆเนาะโอเคได้ได้
อิงอิงเซ็นการ์ดให้ได้ไหมการ์ดทอง
ได้การ์ดทองเหรอคะ
อุ้ยได้ถ่ายรูปด้วยดิโอ้
โอ้ ช่วยด้วย
หนูจะวูบ
เยี่ยมนะ
มันใกล้เกินแกบางที
พี่ฟ้านั่งเหมือนกัน นั่งเลยพอพี่ฟ้า
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เช้า อิงอิงกินมะม่วงเปรี้ยวได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
กินมะม่วงเปรี้ยวได้ไหม มะม่วงมะม่วงเบามะม่วงเบา
ทุกคนช่วยด้วยเหน็บกินเท้า
อ๋อได้ พี่ฟ้าคะเฮ้ยเขาให้เซ็นปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเซ็นไปเยอะแล้วด้วย
เป็นได้
แต่ว่าเมื่อวานพี่หมีก็ให้เซ็นนะ
ไม่เดี๋ยวเราไปเราไปคุยกับบอสให้พี่ฟ้า เดี๋ยวคุยกับบอส
ทองเหรอ
พี่ฟ้าเซ็นเคสโทรศัพท์ไปหน่อยได้ไหมเก็บเคสโทรศัพท์
โอ้ เหมือนเคส เหมือนเคสกับโพลารอยด์เขาไม่ให้แล้วเปล่า เคสกับโพลารอยด์เขาไม่ให้แล้วเปล่าพี่หมีบอกเมื่อวาน
เคสได้ไหม
ฟ้า
ปากกานี้มันน่าน่าจะเซ็นได้
งอนงอน งอน
ปากกานี้น่าจะเซ็นไม่ได้อะ น่าจะเซ็นได้แค่กระดาษ
ช่วยหนูด้วยเหน็บกินเท้า
งอนงอนเถอะงอนเถอะงอนเองอ่ะเอง
มันจะเซ็นได้เหรอ
เนี่ยปากกาเนี่ยสี
อันนี้ของใคร เซ็นไม่รู้ภาษาไม่หน่อย
อุ้ยพี่ฟ้าเหมือนผู้ชายเลยตรงนี้ผู้ชายเลย จริง ปากกาไม่ติด
ลืมไปว่าจะเปลี่ยนอะไร มันมา อันนี้ใครส่งมาไม่แน่ใจ พูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตรงนี้เหมือนผู้ชาย จ้าเอ
คนที่เซ็นไปเก็บคนละห้าพัน
โอ้โห
จะไปแล้วนะคะ everyone
มีใครอยากได้อีกไหมคะส่งมาได้เลย
อะไรคะ ร่มร่มเลยนะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ
ตอนนี้พี่ฟ้า
ต้องพอแล้ว
ไปนอนเถอะค่ะพี่อิง เออ
วิดีโอเซ็นถ่ายวิดีโอเซ็น พี่ฟ้านัดดีอยากได้ด้วยค่ะ นัดดีต้องการลายเซ็นด่วน
อีกสักสามคนนะ
นี่นัดดีนัดดีดี
โอ้ โอ้
งอนนัดดีบอกว่างอนมาหลาย
โอ้เหนื่อย
เออต้องเซ็นใหม่อีกที
นัดดีอ่ะเขาพี่ฟ้ารู้ยังว่านัดดีอ่ะเขางอนเราหลายวัน
เขาบอกว่าคนในไลฟ์เขาอยากได้ลายเซ็นด้วยค่ะ คนในไลฟ์เขาบอกว่าอยากได้ด้วย
เอามาค่ะ
สามคนเท่ากับ
นัดดีงอนอยู่นั่นไม่ได้เลย
คนในไลฟ์เขาบอกว่าอยากได้ค่ะ
คอยนครหลังเขียนใหม่ เอาเหรอของที่ใหม่ละ มันกำลัง เครื่องร้อนแล้วนะ
เมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้
โอ้ยคอหนูมันปวดไปหมดแล้วตอนนี้
จ้า
บายบายฮะ พักผ่อนเยอะๆนะครับ
พี่ฟ้า เปลี่ยนเปลี่ยนทับอันเก่าให้หน่อย พี่ฟ้าระวัง
โอเค โอ้คอหนู คนสุดท้ายเท่ากับ
พี่ฟ้าหนูมีอะไรจะบอกพี่ฟ้าหนูมีมีเรื่องอยากจะบอก หนูรักพี่ฟ้านะ รักพี่ฟ้ามากกว่า เหนื่อยกับบางครั้งไม่รู้จะพูดอะไรกับศิลปิน วันนี้มาคุย ก็ได้อย่าง
ทุกคนในในไลฟ์ได้ลายเซ็นไปยังเมื่อกี้ พี่อิงเซ็นให้แล้วนะ
พี่ฟ้า
ไม่ได้
หนูอยากได้แบบสวยๆอ่ะ อยากเอาไปสักอ่ะ แต่พี่บอกว่าจะเปลี่ยนลายเซ็นใหม่แล้วอ่ะ
ปากกาใครบ้างฮะปากกาใครบ้าง
ปากกาของหนู พี่บอกคนในพวกเรา
ฝันดีนะทุกคนไม่ฝันดีกว่าไม่ต้องฝันดีกว่านอนหลับนอนหลับให้สนิท
หลับไม่ฝันครับ
อย่าเยอะ
หลับไม่ฝันฮะอิงอิง
ฮะ อย่าอ้า
เชื่อ
ก่อนคุยไม่ได้
โอ้แต่ละอย่าง โอ้ โอ้
เราก็แข่งโป๊กเลยเราพูด
บายบาย
บาย โอเค
ก๋วยเตี๋ยวมันเดิมเขาบอกร้านเดิม
อ้าวลืมกดถ่าย
โอ้ยกิ๊ก ไม่ได้โทษใครไม่ได้แล้ว
บายบาย
พี่ฟ้า พี่ฟ้า พี่ฟ้าหนูลืมกดถ่ายเมื่อกี้อะ
โอเคโอเค
เออ